สวัสดีค่ะ DIY by 60 up ค่ะ วันนี้สั่งยางมาจาก Shopee ค่ะ ยางที่ใช้อยู่เป็นยางปี 2017 ค่ะ ร้านนี้เขาบอกว่ายางเขาปี 2020 ก็คือปีนี้นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ 4 เส้น 7,000 กว่าบาท แล้วก็ใช้ kerry มาส่งส่งฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูสภาพยางกันค่ะ ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ ให้เขาเอาขึ้นรถก่อนเลย นี่ค่ะ สภาพยางสั่งมา 4 เส้นค่ะ เพิ่งเอาลงมาเดี๋ยวนี้หมาดๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ รหัสที่ยางเขาส่งมาของโยโกฮาม่าปี 2020 ค่ะ นี่ค่ะ บิลของ kerry ที่เป็นใบจัดส่งนะคะ มีแถมจุกยางมาให้ด้วยทุกเส้นเลย เดี๋ยวจะลองแกะพลาสติกดูก่อนนะคะ อันนี้สภาพยางค่ะ ตรงตามสเปคที่สั่งค่ะ ตอนขนส่งมาดีค่ะ สภาพเรียบร้อย อันนี้อีก2เส้นอยู่ในรถค่ะ นี่ค่ะ อีก2เส้น วันนี้กำลังจะเอายางออกไปใส่ค่ะ จากที่ซื้อมาใน Shopee นะคะ ร้านยางราคาถูก ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จาก DIY by 60 up ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ